มาครับ เปิดได้รีวิวนี้ครับ ขอเสนอคริสเตียโน โรนัลโดครับ จากแพ็ค Player of the Week แพ็คล่าสุดประจำสัปดาห์ครับ ซึ่งตรงนี้มันมีไฮไลท์อยู่ที่ ซี เอฟ หรือว่า Center Forward ครับ สูงถึง หนึ่งร้อยสอง กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณคุณป๊อกครับที่ไว้วางใจแล้วก็นำโรนัลโดเนี่ยมาให้รีวิวไงก็ขอบคุณมากนะครับผม หลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากๆสำหรับโต้ตัวนี้ครับตันที่ หนึ่งร้อยสอง คือแบบมันเถื่อนบ้าไปแล้วครับสำหรับ ซี เอฟ เนี่ยตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ก็แบบว่าร้อยหนึ่งเนี่ยก็โหดแล้วตัวนี้มาแบบร้อยสองเลยสำหรับโรนัลโดนะครับถ้าลองจับโดครับไปโยกไปเล่นปีกขวาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับส่วนหน้าตัวต่ำกับ เอส เอส เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับขยับมาด้านล่างบ้างครับเกี่ยวกับกองกลางรุกครับ เอ็ม เอฟ จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เช่นเดียวกันเลยนะครับเราขยับไปดูที่ detail เล็กน้อยครับเกี่ยวกับโรนัลโดเนี่ยส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับอายุเนี่ยสามสิบสี่ ปี เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ play cross ครับใช้ถึง หกสิบสาม ครับส่วนแต่เลเวลสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับขยับไปนี้ครับเกี่ยวกับ stat ภายในเกมบอกเลยว่าตัวนี้อัพมาโคตรเถื่อนครับเรียกว่าโอ้โหค่าพลังตันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกเนี่ยเต็ม max เลยนะครับเก้าสิบเก้า ball control ครับการคุมบอลครับเก้าสิบเจ็ดนะครับส่วน dribbling ครับการเล่นบอลเนี่ยเก้าสิบห้า Tight possession อยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับแล้วก็ส่งสั้นเนี่ย low pass เนี่ยแปดสิบแปดเลยนะครับส่วน lofted pass ส่งไกลเนี่ยแปดสิบหกนะครับแล้วก็นี่ครับ finishing ครับการจบสกอร์เนี่ยเต็ม max เลยนะครับเก้าสิบเก้าเช่นเดียวกับ heading ครับการโหม่งก็เต็ม max อีกแล้วครับเก้าสิบเก้านะครับลูกฟรีคิกครับอยู่ที่แปดสิบแปดส่วนยิงโค้งและยิงเคิร์ฟเนี่ยแปดสิบแปดเช่นเดียวกันเลยนะครับขยับไปดูที่ความเร็วครับ speed เนี่ยเก้าสิบสี่ครับก็ค่อนข้างโอเคนะส่วน speed ต้นก็เก้าสิบสามครับแล้วก็นี่ครับ kicking power ครับเต็ม max อีกแล้วเก้าสิบเก้ารวมไปถึงค่าพลังของการกระโดดครับหรือว่าจัมป์เนี่ยเต็ม max อีกแล้วนะครับเก้าสิบเก้าเรียกว่าโดโคตรเถื่อนครับแล้วก็นี่ครับความแข็งแกร่งนะครับเก้าสิบห้า balance ครับหรือว่าสมดุลเนี่ยเก้าสิบขยับไปด้านล่างครับเกี่ยวกับการใช้เท้าของโรนัลโดครับมันเป็นนักเตะที่ตัวนี้เนี่ยสามารถจบได้ทั้งสองเท้าอยู่แล้วครับซ้ายขวาเนี่ยโดทำได้ทุกอย่างครับส่วนฟอร์มอยู่ที่เจ็ดเรียกว่าตัวนี้ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับส่วนการรับบาดเจ็บตัวนี้เป็นตัวที่ได้รับบาดเจ็บยากมากสำหรับโรนัลโดนะครับขยับไปนี้ครับเกี่ยวกับ stat แล้วก็เรื่องของ skill ของโรนัลโดครับโอ้โหเต็ม max skill อยู่แล้วนะไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับโรนัลโดนะครับก็จะมีเกี่ยวกับ side cross fin ครับเกี่ยวกับการสับขาหลอกนะครับมี crossover turn ครับมี heading เกี่ยวกับการโหม่งครับแล้วก็ long range shooting ครับยิงไกลนะครับมี knuckle shot ครับแล้วก็ acrobatic finishing หรือว่าการจบสกอร์ที่ยากเช่นการตีลังกายิงอะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึง first time shot ครับมีการยิงลูกจุดโทษกัปตันทีมแล้วก็หัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit โรนัลโดก็ติดมานะครับส่วนสไตล์การเล่นของเจ้าตัวครับโอ้โหเป็น prolific winger ครับเป็นนักเตะที่มีความเร็วครับแล้วก็สามารถเลี้ยงตัดเข้าไปจบสกอร์ได้สำหรับปีกตัวนี้ครับสำหรับโรนัลโดตัวนี้ครับเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยคงทราบกันอยู่แล้วครับว่าตำแหน่งปีกเนี่ยหนึ่งร้อยแต่ถ้าจับโรนัลโดตัวนี้ครับไปเล่น ซี เอฟ Center Forward ครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อย อยสอง เรียกว่า stat โคตรโหดครับหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยว่าโหดแล้วนะตัวนี้หนึ่งร้อยสองโหดเข้าไปอีกนะครับสำหรับ RONALDO นะครับซึ่งผมขออนุญาตนำตัวนี้ครับไปเปรียบเทียบกับโดเก่าๆดูครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเริ่มที่โดแดงตัวเก่าครับจากที่แพ็คล่าสุดนะครับก็เป็น RONALDO ทีมชาตินะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยกับตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าในเรื่องของความคมนะครับคือตัวนี้จบสกอร์คมกว่าแล้วก็โหม่งได้ดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ถ้านำ RONALDO ตัวนี้ครับไปเปรียบเทียบกับโดสโมสรครับจะแตกต่างยังไงนะโดสโมสรตัวที่ top ที่สุดก็เป็นตัวที่มีความเร็ว speed ต้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้ครับจะได้เปรียบในเรื่องของจบสกอร์คมกว่านะครับโหม่งดีกว่าแล้วก็แข็งแกร่งกว่าแต่ตัวนี้ครับจะด้อยในเรื่องของความเร็วแล้วก็ speed ต้นนะครับก็คือ speed ต้นเนี่ยจะน้อยกว่าโดสโมสรตัวเก่าก็ใครที่ชอบสโมสรตัวเก่าเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะเพราะเป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับใครที่ชอบโดตัวนั้นเนี่ยก็จับไปเล่นปีกหรือว่ากองหน้าก็ได้สำหรับคนที่ชอบแบบคมกว่านะครับโหม่งดีแล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยก็แนะนำโดตัวนี้เลยนะครับซึ่ง RONALDO ตัวนี้ครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะอยู่แล้วครับจบสกอร์โคตรคมครับเป็นนักเตะที่สามารถจบได้ทุกที่นะครับ ในกรอบเขตโทษโคตรคมนอกกรอบเขตโทษโคตรคมคือแบบซ้ายขวายิงได้หมดเลยเท้าซ้ายก็คมเท้าขวาก็คมแถมยิงหนักด้วยพลังการยิงครับเต็ม max เลยนะครับเก้าสิบเก้าแถม RONALDO เนี่ยมี skill passive เกี่ยวกับ long shooting เข้ามาอีกครับโอ้โหโคตรเถื่อนครับสำหรับ RONALDO นะครับยิงโค้งเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะอยู่ที่แปดสิบแปดแต่บางครั้งเนี่ยนอกกรอบเขตโทษครับมันก็ปั่นไม่เข้านะครับอยู่ที่จังหวะด้วยเกี่ยวกับการปั่นของ RONALDO ครับแต่ถ้าหลุดเดี่ยวไปเนี่ยเลือกได้เลยครับว่าจะปั่นซ้ายปั่นขวาเนี่ย RONALDO ทำได้แน่นอนเลยนะครับส่วนในด้านของการเล่นลูกกลางอากาศครับ RONALDO บอกเลยว่าตัวนี้ก็เถื่อนอีกแล้วครับกระโดดครับเต็ม max เก้าสิบเก้าโหม่งบอลก็เต็ม max นะครับเก้าสิบเก้าคือเป็นตัวที่โคตรเถื่อนอ่ะถ้าจับไปเล่น ซี เอฟ เนี่ยบอกเลยว่าทำได้ทุกอย่างอ่ะเล่นเปิดโหม่งก็ได้นะครับยิงไกลก็ดีจบสกอร์เนี่ยคมมากๆสำหรับ RONALDO คือแบบ skill passive ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับมี heading ด้วยการโหม่ง long range shooting อย่างที่เรียนไปครับแล้วก็การจบสกอร์ท่ายากตีลังกายิงอะไรแบบเนี้ย RONALDO มีหมดเลยนะครับเป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้โคตรโหดมากๆเลยนะครับ ซึ่ง RONALDO ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโดที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟนะและก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับ RONALDO เนี่ยบอกเลยว่าหายห่วงครับเลี้ยงบอลเนี่ย ball control ครับสูงถึงเก้าสิบเจ็ดครับ dribbling เก้าสิบห้าแล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำเนี่ยเก้าสิบสี่ครับเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีครับโอ้โหเลี้ยงบอลคล่องมากนะครับคลึงบอลเนี่ยโอ้โหโคตรเนียนตาสำหรับ RONALDO สับขาหลอกโคตรเนียนนะครับเป็นตัวที่คือแบบคล่องนะใครที่สามารถจับไปเล่นปีกเนี่ยบอกเลยว่าหายห่วงอย่างแน่นอนกระชากหายกระชากหายสำหรับ RONALDO นะครับจับไปเล่นกองหน้าตัวเป้าก็สามารถพักบอลได้พิงบอลได้คือแบบครบเครื่องมากสำหรับ RONALDO นะครับส่วนในเรื่องของการส่งครับ low pass เนี่ยแปดสิบแปดก็ใครที่ชอบทำชิ่งหนึ่งสองครับ RONALDO เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแปะหนึ่งสอง one two แล้วค่อยวิ่งเนี่ย RONALDO ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะครับส่วนการเปิดไกล RONALDO เนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับอาจจะไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ก็ค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆครับสำหรับตำแหน่งปีกนะคือแบบตัวนี้สามารถเอาไปเปิดโหม่งได้ด้วยสำหรับ RONALDO แต่ก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้วนะนะส่วนในเรื่องของความเร็วครับโอ้โห speed เนี่ยเก้าสิบสี่ครับส่วน speed ต้นเนี่ยเก้าสิบ สาม อาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่ท็อปที่สุดในเรื่องของความเร็วครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับตัวที่ท็อปที่สุดก็อย่างที่ผมเรียนไปต้นคลิปครับเกี่ยวกับ RONALDO เนี่ยก็จะเป็นโดของสโมสรครับที่เร็วมากกว่าตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนในด้านร่างกายครับ RONALDO เป็นตัวที่มันเถื่อนอยู่แล้วนะหลายคนเนี่ยคงทราบครับว่าแข็งแกร่งนะครับโอ้โหแข็งแกร่งเนี่ยเก้าสิบห้า และยิ่งตัวนี้ครับอัพมาแข็งแกร่งมากกว่าตัวอื่นครับโอ้โหโคตรเถื่อนนะครับเป็นตัวที่ถึกนะครับบึกบึนแล้วก็เบียดเข้าปะทะเนี่ยโคตรดีนะครับ balance ก็มีครับอยู่ที่เก้าสิบล้มยากด้วยสำหรับ RONALDO ใครที่จับไปเล่นปีกเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากกองหน้าตัวเป้า ซี เอฟ ก็คุ้มค่าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความอึดครับอยู่ที่เก้าสิบก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคือเห็นน้อยมากสำหรับ RONALDO ที่จะเล่นได้ไม่เต็มเกมนะครับแต่ถ้าเกมไหนที่มันไม่ค่อยฟิตนะครับหัวมันตกหรือว่าหัวส้มเนี่ยผมว่า RONALDO เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยืนได้เต็มเกมเช่นเดียวกันเลยนะครับส่วน skill passive ครับที่ผมคัดมาเนี่ยโอ้โห RONALDO เนี่ยเน้นๆเลยนะครับ heading ครับเกี่ยวกับการโหม่งนะครับมี long range shooting ครับเกี่ยวกับการยิงไกลนะครับรวมไปถึง knuckle shot ครับแล้วก็การจบสกอร์ถ้ายากเนี่ย RONALDO ก็มีเช่นเดียวกันครับเช่นการจักรยานอากาศครับจิ้มบอลอะไรแบบเนี้ย RONALDO มีหมดเลยนะครับ และก็อีกหนึ่ง skill ครับที่สามารถทำให้ RONALDO เนี่ยเก่งขึ้นและก็เล่นง่ายขึ้นก็คือ First Time Shot ครับเป็นนักเตะที่สามารถจับบอลแรกได้ดีครับจับปุ๊บแล้วยิงเลยเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆครับก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับซึ่งใครที่ยังไม่เคยได้ RONALDO feature ครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ก็ขอให้ได้โดยเร็วครับซึ่งผมก็เชื่อว่า RONALDO เนี่ยน่าจะมีอีกแน่นอนครับสำหรับ Featured Player เผลอๆอาจจะมีหนึ่งร้อยสองตัวที่สองเข้ามาก็ได้สำหรับ RONALDO นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ RONALDO สรุปสั้นๆเลยคือแบบเถื่อนมากๆจบสกอร์ได้นอกกรอบในกรอบเขตโทษเนี่ยทำได้หมดเปิดโหม่งก็ได้โอ้โหตีลังกายิงก็ดีนะครับเลี้ยงบอลก็คล่องความเร็วก็พอมีส่วนความแข็งแกร่งเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแข็งสำหรับ RONALDO นะครับซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ